ผมนะครับเป็นนักเรียนในคอร์ส Super VIP ของโค้ชกอล์ฟนะครับ ซึ่งนะครับ ทำกำไรในทุกๆวันเลยนะโค้ชสอนตั้งแต่ อนุบาลยันมหาลัยเลยนะครับ และก็นะครับพาทำกำไรในทุกรอบที่สอนด้วยนะครับ และก็มีการวิเคราะห์กราฟในการสอนในการทำกำไรนะครับ ในแต่ละรอบในแต่ละวันนะครับที่เข้าสอนนะครับ และสำคัญเลยนะครับ 7 เทคนิควิธีการที่จะทำให้เรานะครับทำกำไรได้ในทุกๆวันนะครับ อยากให้เรานะครับมาเรียนกับโค้ชกอล์ฟนะครับ เพราะว่าโค้ชกอล์ฟใจดีและใจเย็นมากๆเลยนะครับ และสิ่งสำคัญเลยนะครับทำกำไรได้ทุกวัน อยากให้ทุกคนนะครับที่ได้เห็นคลิปนี้นะครับ ได้เข้ามาเรียนด้วยกันกับโค้ชนะคะแล้วก็มาเจอกันในห้องเรียนนะครับ รับรองได้ว่าโอ้โห ทุกคนทำกำไรได้ในทุกๆวันอย่างแน่นอนครับ เหมือนผมนะครับที่ทำกำไรทั้งเช้าและเย็นเลยนะครับ จากที่โค้ชสอนในทุกๆรอบทุกๆวัน แม้แต่ทั้ง ตื่นนอนมาได้เงินครับ ก่อนนอนมาก็ได้ตังค์นะครับ อยากให้พวกเราทุกคนมาเรียนด้วยกันนะครับ